สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ จะหยิบยกเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างฟูแล่มกับลิเวอร์พูลมาพูดคุยกันนะครับ ฟูแล่มใน ซีซั่นนี้มาในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งด้วยความมั่นใจในฐานะการเป็นแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ แถมมีเกมรุกที่ต้องบอกว่าอันตรายมากๆนะครับ ยิงไปเกินกว่า100ประตูในเดอะแชมเปี้ยนชิพแต่ปัญหาก็คือในเกมแรกนี้เนี่ยโครงหลักๆที่ใช้ในซีซั่นที่แล้ว แผงเกมรุกโอเคแหละกองหน้าตัวเป้าอย่างอเลสซานดรามิโตวิชยังคงปักหลักเป็นกองหน้าตัวเป้าให้กับทีมอยู่นะครับ แต่ว่าทีมก็เสียฟาบิโอคาวาโยให้กับลิเวอร์พูลไปแล้ว ในขณะที่ ในแผงแดนกลางก็ต้องมีการปรับเล็กน้อยนะครับ ตัวรุกที่จะต้องมาแบกทีมในเกมวันนี้ก็น่าจะเป็นอันเดสเปเรรานะครับ ที่ก็เป็นตัวที่ได้มาใหม่ในซีซั่นนี้นะครับ ในขณะที่ในแผงมิดฟิลด์ยังดีหน่อยครับ ที่เปาลินยามิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยได้มาช่วยทีมก็น่าจะทำให้เกมแย่งบอลตรงกลาง เกมเข้าประทะตรงกลางเนี่ยสร้าง ความอันตรายให้กับฝั่งคู่แข่งมากขึ้น แต่ปัญหาของฟูแล่มอยู่ที่แนวรับเลยครับ แนวรับผู้เล่นหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นทีมรีม รวมไปถึงอาราบิโอโยก็ยังคุณภาพไม่เรียกได้ว่าไม่ถึงกับพรีเมียร์ลีกนะครับ และทีมก็ดูแล้วน่าจะมีปัญหา โอเคละอาจจะได้ประตูอย่างบาแลนเลโนมาเสริมทัพ ก็ต้องดูว่าเลโนจะช่วยทำให้เกมรับแน่นขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ มาเจอกับลิเวอร์พูลที่ถึงแม้ว่าจะได้ดาร์วินนูนเยสมาเสริมทัพ แต่ว่านูนเยสกับวิธีการเล่นของเขาเนี่ยยังไม่ได้ปรับจูนเท่ากับลิเวอร์พูลแบบลงตัวเท่าไหร่ลิเวอร์พูลก็คงจะใช้วิธีการเดิมๆนะครับ ผู้เล่นอย่างโรเบโต ฟีมิโน โมเมดซาร่า หลุยส์ดิอาซจะเป็น 3 ประสานในแผงเกมรุก ตรงกลางก็เตียโก้ ฟาบินโย จอร์แดนเฮนเดอร์สัน แนวรับก็ชุดเดิมเลยนะครับ ดูแล้วเกมนี้เกมประเดิมสนามนัดแรกในซีซั่นลิเวอร์พูลบุกไปเยือนฟูแล่มดูมุมไหนฟูแล่มก็ ต้านลิเวอร์พูลลำบากนะครับ ผมมองว่าลิเวอร์พูลจะถล่มฟูแล่มขาดลอยครับ วันนี้ทีเด็ด77 ดาวครับ ให้ไปที่หงแดงลิเวอร์พูลครับ